ทักทายสบายดีและสวัสดีอีทุกท่านมาเรียกาเป็นตอนบ่ายๆนะค่อยกาได้ออกไปหายู่หากินก่อนพี่น้องเอยแต่ไม่ไหายู่หากินเนืออื่นเนาะคอยืดไปหาดอกนางดินทดลองนะมันจะกินได้หรือไม่ได้คือมันจะกินได้คือเอฟซีวอลบฟเพราะว่าชงนะขอยไปหาเห็ดตาบหรือเห็ดโป่งนี่ยขอยเห็นลาย่อยก็เลยถ่ายเป็น่านเห็นเอฟซีคอมเมนต์มาลายหลายดอกนางดินนี่นะพี่นว่าเอามามาต่ำนคะครับขีนี้ขีี้คือยานำยน่นางอ่ะมาแส่จะเข้านึงแล้วก็เข้าน่าจะออกเป็นซี สีมงหรือว่าเป็นข้าวกลัมนะ่อยก็เลยทดลองว่ามันจะเป็นคือเพื่อเว้าวบา่ลองออกมาเห็ดลำเบิงบ่งเบิ่งอาไปเจอบบ้องที่่อยเห็นชุดน,นั้นละแล้วก็คันมีเงี้ยก็ไปหาอีบอลน,นึงอีกไปติดตามรับชมเป็นเดียวกน้องเลยดอกนางดินเป็นเอเลอร์มันเป็น,ปนแล้วมันเป็นสีเลอ้บางคนอาจจะหูบางคนอาจจะไม่หูสามารถ่อยคอยยังมีหูนะ่อยเห็นแต่ก็มีคอมเมนมต์มาตั้งแต่ข่าวพูดละไปก่อนอื่นก็ไปจอบ,บ้องที่่อยเห็นก่อนนะ ขันมันมันยุบหรือว่ามันจะเกิดแล้วก็ไปหาโมงใหม่เดี๋ยวเหามาเบิ่งก่อนเจ้าดง้วพิจักหน่อยลมว่ามันอ,อ่อนพิจักมันอ,อน่อนนะอยู่เพยแมกกรซะะ่าดอกมันอ,อน่อนเพยป่าแมกกรซะะ่จาจะบ่นเลยเลยเราหาก่อน ลงบอลมันอ่อแล้วพี่น้องจักยูมังเลยนี่มาหอดแล้วยพี่เมย์โอ้ยยังคือเก่าพี่น้องเห็วเร็วเ,เร็วเ,เร็วน่านี้น่าหนี้อันนี้นี่มันขึ้นไม่นี่นี่น่าจะเป็นดอกอันนี้แหละนี่ผูกผูกลายอยู่พี่นอออ้องอเฮ้ยตา๊กเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน อันนี้ละมกเลยนี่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 นนเออมันขึ้นบอลมันอ้อมมันอ้อยอยู่ตลอดเนาะมันมีเหี้ยวนี่นี่ตัวที่มันเหี้ยวกันนะนี่เป็นมาน้านี่โอ้นี่คือนี่คือครั้งทําอีกของคอยเนี่ยนะที่จะเก็บมือลองกินนะก่อนมานี้เขาเห็นในคลิปเขากาล่ายอยู่พี่น้องเอ้ยเขาเก็บมือเฮ็ดชนดลายเขาเฮ็ดอันมากแลัวก็เฮ็ด ขนม,มก,กับเอฟซีเพื่อนแนะนำมากับแบบนั้นแล้วก็ไปมักหรือว่าเอาไปแส่เข้าแล้วก็นึ่งแล้วก็มันเป็นข้าวกลําอย่างเง้ยนะเพื่อนเอิญว่าดอกนั่งดินแต่ว่าค่อยเกิดมาค่อยกับมีวิวจักมีแต่เอฟซีแนะนำมีแต่ FC เอฟซีเบาค่อยก็เลยเมันนี้เออขึ้นขึ้นจมาเก็บอันนี้ทดลองเึงมันกินได้่มว่าดูมันจะเบอร์นะที่ตามชมเป็นเดียว เ,เ,ปปเดี๋ยวพ่อยเก็บปอนมักเลยลายจะเป็นงงนะนี่เลยฮักงายแทบพี่รู้เลยปล่อยปล่อยเดี๋ยวพ่อยจะเดี๋ยวพ่อยจะดึงบึงเพามันเป็นอันที่มันเกิดนี่มันเป็นมันเป็นมันเป็นอย่าเลยมันเกิดมันเป็นอย่างเลยเกินเลยเกิดคือเห็ดวันนี้มันเป็น ันอ่อด้ยวยเลยนี่นะอ่ะนะไม่บอกเรื่องออด้วยเดี๋ยวคุยจักนะบอนมีก็มีเลยนี่บอนมีมีก็มีได้มันเป็นโหของมันนี่พี่น้อยเป็นโหมันมีโหของมันอยู่นะน,นี่ไปเก็บต่อหากง,ง่ายง่ายป่ยป เป็นสีงโมงโมยนะทดลองนั่งเลยก็ทดลองลนะวอนนี้แห้งหลายบอล้โตฮาก็ออกก็มี กานมันพล่อยเลยปล่อยๆกัน,กนเดี๋ยวเพิ่นคอมเมนต์มาชุดนั้นน่ะเพื่อนว่ามีเฮื่อเอาลายนะเอากำมือนึงนี่ก็ได้เดี๋ยวเขาจะเอลแบ,บลยลายเลย เอาเอาชั้มนี้ก่อนนะเอาทดลองก่อนทาเอาไปไปงี่แล้วมาแส้เขาบัดเทามานึ่งนะเป็นนานนเป็นข้าวกลําคืนเพื่อนวอาก่ะคอยฮานาคอยก็จะมาเก็บมาเฮ็ดอีกอันเป็นแล้วกะกินแล้วมีกินแล้วมีเมาบีเบอร์นะนี่คือเอาทดลองก่อน่พ้องเลยไอชั้นนี้ก็พอละชั้นนี้ก็ได้ไอ อันนี้น้ำค่อยถือมาพเพราะว่าแดดมันหอนฝนยาตกับแดดก็อากาศก็ฮ้อนหอน,หอนถือมาตุ้งไว้ไปมือก่อนเดี๋ยวมือมือเฮยเมะเบิงวะพินพ่นจิวจักบ่เพิ่นยาเคยกินบ่เป็นเลยเฮยเมะเบิงเยอะเกินบ่ล่ะ Tân em họn hơn là để hơi mẹ bưng còn cho chắc của mẹ giác ồ ơi kính ồ ơi giác ồ ơi kính ồ chắc, rồi? Ừ. Kín rồi? Ừ. Này chắc. Này không? ồ ơi kính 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 ồ ตำตำยี่ยี่ก็ได้คือน้ำยานางนะเป็นเขาเอาอยู่ FC บ่อประเสศเเชเอาไปมากเข้าเป็นก็นึ่งเป็นเข้ากำเป็นเป็นข้ากำระดำนะบ่ดอกนางดินเขาเออสรุปมีมีผู้จักกแต่คนผู้จักของยอง อีกคืจักเดี๋ยวว่าจะเอามามาทดลองกินเถอะเบิ้งมาลองกินมั้งเหเห็นอยู่ดอามันหางหน้าก็นอลายเป็นหมูแล้วหมูใหญ่ใช่ไหมเป็นหมูแหละเออแถวอีจัคเขาเอิอนดอกนางดินต่ำมืออื่นพูดอย่างหนึ่งเซมาจะเข้าเออต่ำต่ำยี่คือคือน้ำยานางเอาเอาเท่าน้ำมาหน้ากับเส้เส้จะเข้า เอันนึงเป็นข้าวกลัมข้าวนั่นเป็นข้าวกลําขาหอมเขาวอลอง้ามงเห็นยงเนาะเก้ลุบานคอยมีผิวจักแล้วคอยมีจักกินเดี้ยวเลยอะเดี๋ยวรุ่นเดียวอืนรุ่นน้ำเดียววัดบ้านเ้านึ่งเ้าเผืองเดี๋ยวคอยก็จะได้เมื่อยหีเมื่อเผือแสเสือเข่าลองกิบกันลินกระโม ตาน้อยผู้พาตาน้อยตอนนี้มาหวัวเหินละมาเหินมาล้างด้วยเหินเจ้าของไม่ได้ไมีดเฮ็ดอยู่เหินเ,นเมฆมาล้างก่อนเวลาคำล้ำนะเป็ดก็อยากกินห้ำละเก้อแน่เก้อแน่เก้อแน่อยู่ล้างสะอสะอาดก่อน เป็นยางเลยนี่นะฮะสังเกตเมึงนะยางย้วยนี่นะฮะยางขนาดเอาไปเห้นี่เลยต่อไปนี่ต่ำนี่น,นุปัดต่ำมาดิเดี๋ยวสวยกว่นนะ sai sai, soi của nó non hộp khô đây tầm của đây tầm tầm nhà nó nhìn phân tầm lẹ lẹ cái phân nó mà đi แล้วล่ะเดี๋ยวปั้นเอาน้ำมาหน,น่อยไหมเอาน้ำมาเจียวน้ำแล้วก็คัดหน,นี่งเลย<อ>น้ำชนิดนี้บอสมีเนาะใส่ช้อนคันแล้วละสีมันเปลี่ยนเหรอสีดำชื่อคือว่าสีมงจ้ะยี่ด้มันออก,ออกม,งมงอยู่จะออกมงอยู่เนาะวันนี้เราก็จะตัดตองเอาได้วันนี้ตองเอาน้ำมัน mô hết này có bố đẹp nha sẽ hết những cái đó mà hết á mình sẽ kho một mũi sáu hiện mình điều như kho xe đầm, đầm ดังเลยชื่ Ơ, หอมเนาะหอมเลย แกก็ดำดำมึงโมงถีมันยนะสังเกตมั้งดำหิ้งแล้ดำแทะยอดยอดอมโมงนี่เดี๋ยวพอจะเอาเข้าจ้ะเข้าหนึงเอาเข้ายนึ่งย่าเขาจะสอนมิก้ากินนะคับนมิก้าก็ค่อยกินผู้เดียวกินเบื้องก่อนทนห้องทนห้องตายก็ตายผู้เดียวใครได้เหรอบ้าอะไปนนำมันไดเดี๋ยวเอาเข้ามาแซ่ก่อนมานี่เดี๋ยว เดี๋ยวเขาต้องล้างเขานี่ก่อนแล้วก็คันคันให้น้ำมันเก็ดเขากะไปหรือออกก่อนเอา่จะได้ออกแส่นนะล้างสะอาดๆก่อนนะเห็นเขาเปิ่อเขาเผ้ออยู่อ่ะวันเขาน้ำนี่เชื่อป่ะสีดำเป็นโลดนั่นสีนต่างเลยเด้ออ่ะอันนี้เดี๋ยวแซ่ไว้นี่ เดี๋ยวพบเดียวม um ือเช้าพี่น้องมือเช้าค่อยนึงแต่เช้าระเบิ่งนะวันสีมันจะเป็นนอรเออร์มันจะสีดำหรือสีมงตอนนี้แจ้งที่เรียบร้อยนะเป็นมือที่สองเดี๋ยวค่อยเป็นงันเข้าที่แสน้ำใบดอกนั่งดินก่อน ดำค้ักดำเน้พี่น้องพี่น้องเข็นหมูเข้าน่ะซีเยอะนะตบกำละค่อยดมก่อนยังมีหูเลื้อกลิ่นล่ะกลิ่นะอ้มเมนเมนเมนโม่เนี่ยยังมีหูเลื้องอ่ันหอมเลยมันมีหอมนะเดี๋ยวจะชอนเท่าเข้าก่อนเพราะว่า ตัวนี้เฮาเฮ็ดทดลองเนียเฮายังมีกล้ากินพ่อปลาเล่เนี่เหาเฮ็ดทดลองเฮากินแบบกินดีรายหนึ่งข้าวตอนซุปก่อนเขา,ก,ก,เากินเมื่อนี้ฝนกระทกพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้นะเป็นนอเล่เด็ดแล้วไม่ละฝนนี่ละค่อยอุตส่าห์ดีใจว่ามันแดดจะได้เกี่ยวข้าวเบียงนำฝนตุกไม่ละตกมามือทรงตีสี่ฝนนะตอนนี้ขา้าวกะชะซอนเท่าได้แล้วนะเดี๋ยวค่อยไปนั่งต่อเ,นเน้ยมันไง Ừ. Ui, kệ mất điều đã kéo mong, nó. Tân nhân năm mong, ngon. Ah, nhiên nắm một con mong mong xí này này đầm đầm

ี๋ยวเบิ่งมอ้อเข้าก่อนมีเห็นเปลือยนะนี่เดี๋ยวเห็นทุกพันมันนะโกไปอีกจะขขคักสุกคักก่อนนี่ผม <S <S ฮะเดี๋ยวเท่าออก่อนบาทนี้เท่าออก,ก่อน,น,นว้าว เสีมงคลมีทุกเลยเนาะเอาบเอาบ,บ,บิ้งเอาเบิ้งบ่แกงก่อนฟอนมืดแยมอะไเอาเบิ้แกงก่อนมันืดฝนใช่ไหมักน้งเ้สีงา,งางบันี้วะยเคยว่กจะเอากะทิกับนตามาใช่คนอินโดเนียแต่ชอนเนี่ยช้าเนีหวานมาชื้อแล้วบาน,นี้ชื่อก็แต่ว่าเส้นเดียวเ,วเขาค่อยแข็ขง,งนเนยเขาไม่นอนเลยก เห็นไหมล่ะสี่ั้นงามสดใสพี่น้องเลยาเจ๊เเจ๊เเจ๊เจเห็นเมนูป้นกระปูกินกับข้าวกรมโหมลูนบ่เอาเมื่อไหรม่หาได้ข้าวกรมไหมเมือเมอเขาอุจากลมเมือันเมื่อทปมานะานี้ ปะดีเดี๋ยวจี้กระปูก่อนมาเลยจี้กระปูป่นนะกระปูแดงนี่เต้ลาบเถอะลากไหมนะไม่มเนาะจี้ป่นกระปูแดงนะจี้กระปูแดงก่อนป่นกระปูแดงกินกับน้ำไม้ต้ม

ไข่ไปแล้วมงกินกินข้าวกินกับไข่เอามีกินบ่าเขากรรมใชมีกล้าบ้ามืออะไรเนาะมีกลากินบตั้ันชี่ฉันตั้งได้ยู่เดเกเกิแต่ค่อยกินิเองสุกแล้วล่ะ ปลาดังเออเอยู่แต่นีต้องมีแห้งปูดแดงคัำว่าตึกแกเหมือนเป็นพิษนะจ่อยจ่อยมันจังนองมันไม่รัดหว่างยังไหนนะาว่างปนปูดแดงกลิน่นกับปูแดงมันไม่แห้งยั่างาเลย เด็กย้อยปนกระปุกปันเสาทำนี้ก็พอละ ข้าวอมวนึ่งได้คนเดียวเออแม่ปนุ่งกินข้าวเด้กินข้าวเด้กันกับกับเพือกันกุแดงกุ้แดงคำข้าวพะเกียาาวันเงาดคำเงาล่ะจำอ่กงเนามตุมามันอ่องะไกแดงเริ่มไข่งนี่นี่นักล่าก็คือข้าวกัม

chào mừng các bạn. Những bậc này. Những bậc này. Những bậc này. khỏe đi này. Những bậc sẽ Những bậc này. cái này. khoai bậc này. Những im rồi nè, bậc này. Những bậc này. Những bậc này. ยันบอกกินหอมคือใบเตยที่มีแม่มีกินเลยเพ่งแต่สีมันเนะใครมันอีใครมันฮะเตมเหยื่ออย่างนี้ี่ไหนเด้อรสชาติมันกลับปกติเขาธรรมดากไหนล่ะเพื่อจะปรุงซีเฮ้ย์นะตอนนี้การเขากินน้ำอิ่มทีบร้อยนะ ขอจะได้ปคลิปลงชั้นนี้นะพี่น้องเลยครับขอขโมกขจีน้ำท่อแม่พี่น้องที่กำลังตามนะส่งกิหนาวก็หน้าปลอได้ไหมโซนนข้าวกล้ากันค่อยกินไปได้บิลลาพี่น้องเลยกินประมาณสามคำนะคอยยันมันยานมันเมายานเมาหรือว่ายานนั้นมันขั้นข้อขั้นเผื่อคุยซื้อกว่ากินเข้าไปมันเยอะขั้นขั้นแฉ่ข้อพ่อก็เลยหยุดสะชอนมีกินน้ำเลยกินทดลองมุ่งก้อนพี่น้องเอลยค่ะถ้าเป็นเผือจะได้อัมเบตเบิร์นทารีเบนเผือกอะ เราเดนินเดียวนะ